เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมภัทรพงษ์ลีลาภัทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดเชียงใหม่เขตอำเภอหางดงและสันป่าตองครับ วันนี้ผมขออภิปรายสอบถามทางกสทช.2 ประเด็นด้วยกันนะครับโดยประเด็นแรกผมขอสอบถามความคืบหน้าในการดำเนินการการแจ้งเตือนภัยพิบัติด้วยระบบ เซลล์บรอดแคสต์ ระบบ เซลล์บรอดแคสต์ คืออะไรครับระบบ เซลล์บรอดแคสต์ คือระบบการส่งข้อความไปยังโทรศัพท์มือถือหลายเครื่องในเวลาเดียวกันโดยสามารถส่งเจาะจงเฉพาะพื้นที่ได้ โดยอิงจากตำแหน่งเสาสัญญาณโทรศัพท์ ยกตัวอย่างเช่น หากมีการคำนวณจากระดับน้ำและปริมาณน้ำฝนแล้วว่าจะมีน้ำท่วมในอำเภอสันป่าตองเราก็สามารถส่ง SMS แจ้งเตือนเฉพาะพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบและพื้นที่ใกล้เคียงได้ ทีนี้มาในวันที่10ตุลาคมพ.ศ. 2565 ครับ อ้างอิงจากสำนักข่าวหลายสำนักนะครับรองเลขาธิการกสทช.ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับคุณสุทธิศักดิ์ตันตะโยธินได้มีการชี้แจงกับสำนักข่าวว่า ระบบ เซลล์บรอดแคสต์ เนี่ยอยู่ในระหว่างการดำเนินการแต่ว่าติดขัดอยู่2ประเด็น ประเด็นแรกคือการขาดงบประมาณ มาถึงคำถามแรกนะครับ ประเทศเราไม่มีงบประมาณที่จะส่ง SMS แจ้งเตือนประชาชนที่น้ำกำลังจะท่วมบ้านเลยเหรอครับ มาประเด็นที่2นะครับ ทางเลขาธิการกสทช.ชี้แจงว่าผู้ประกอบกิจการบางรายไม่สามารถอัปเกรดฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์ เพื่อที่จะรองรับระบบตรงนี้ได้ มาถึงประเด็นคำถามที่2เราไม่มีเงื่อนไขนี้ในใบอนุญาตประกอบกิจการอยู่แล้วเหรอครับ ทางกสทช.ได้กำชับกับผู้ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์อย่างชัดเจนว่าหากมีภัยพิบัติเกิดขึ้นให้แจ้งเตือนกับประชาชนตามประกาศกสทช.อย่างชัดเจน ทำไมเราไม่สามารถใช้หลักการเดียวกันนี้ได้กับผู้ประกอบกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ยิ่งถ้าเกิดว่ากสทช.แจ้งว่าขาดงบประมาณเนี่ยเรายิ่งต้องใช้หลักการเรียนนี้ให้ผู้ประกอบกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ดำเนินการเลยหรือเปล่า ต่อนะครับว่าทางกสทช.ชี้แจงต่อว่า ระบบ เซลล์บรอดแคสต์ เนี่ยจะพัฒนาเป็น2เฟส เฟสแรก คือการส่ง SMS ทั่วไป ที่จะแล้วเสร็จภายในสิ้นปี 2565 แต่ในต้นปีที่ผ่านมาครับช่วงเมษายนของจังหวัดเชียงใหม่ค่า PM 2.5 AQI พุ่งสูงกว่า300หรือ400แทบจะทุกวัน พวกเราชาวเชียงใหม่ก็ไม่เคยได้รับ SMS แจ้งเตือนเลยแม้แต่ฉบับเดียว มาในเฟสที่2ต่อครับกสทช.แจ้งว่าระบบ เซลล์บรอดแคสต์ เนี่ยจะแล้วเสร็จภายในสิ้นปีหน้า สิ้นปีหน้าของปีที่แล้ว ก็คือสิ้นปีนี้ คำถามที่3นะครับเหลือเวลาอีกแค่4เดือน นั่นหมายความว่าประเทศไทยของเราจะได้รับระบบ เซลล์บรอดแคสต์ แจ้งเตือนภัยพิบัติเฉพาะกลุ่มพื้นที่แล้วใช่หรือไม่ ถ้าคำตอบคือไม่ ผมขอทราบเหตุผลและแนวทางที่ทางกสทช.อยากให้สภาแห่งนี้ช่วยเหลือ เพราะนี่คือระบบพื้นฐานที่ประชาชนควรจะได้รับ ผมผิดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ย ไม่มีคำว่า เซลล์บรอดแคสต์ เลยแม้แต่คำเดียว ซึ่งมันขัดกับคำชี้แจงของกสทช.อย่างชัดเจน ผมอยากให้ทุกคนมองระบบนี้ให้มันกว้างขึ้น เพราะหากเราพัฒนาได้อย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ย มันไม่ได้แจ้งเตือนจากภัยธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ มันยังแจ้งเตือนภัยจากมนุษย์ได้ด้วย ภัยจากมนุษย์มีอะไรบ้าง เหตุการณ์กราดยิง ถ้าเรามีระบบแจ้งเตือนอย่างรวดเร็วในรัศมี 10 กิโลเมตร เราจะสามารถช่วยชีวิตผู้คนได้กี่ชีวิต แค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วหรือเปล่า มาเอาใกล้ตัวอีกนิดนึง เหตุการณ์เด็กหายหรือว่าพลัดหลงจากผู้ปกครอง ถ้าเรามีระบบแจ้งเตือนประชาชนในรัศมีใกล้ๆ ให้ประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยตามหาได้ มันจะดีไหมครับ ท่านประธานครับ ประชาชนชาวไทยได้รับ SMS หลอกลวงจากแก๊งต้มตุ๋นแทบทุกวัน แต่พวกเรากลับไม่เคยได้รับ SMS แจ้งเตือนภัยพิบัติจากภาครัฐเลยแม้แต่ครั้งเดียว ผมในฐานะผู้ที่ลงพื้นที่เห็นปัญหามาหลายปี และมายืนในวันนี้ในฐานะผู้แทนราษฎร การที่ต้องเจอกับปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ลำบากมาก เตรียมตัวเก็บของไม่ทัน บางคนหลับๆอยู่ตื่นมาน้ำเต็มบ้าน บางคนก็โดนไฟดูดก็มี เพราะฉะนั้นครับ ต่างประเทศเขามีระบบการแจ้งเตือนภัยพิบัติแบบนี้กันมานานแล้ว ทำไมประเทศเราถึงยังทำไม่ได้ ผมก็ขอฝากคำถามทางกสทช.ไปนะครับ